บ่มีแดด มีแต่ความร้อนอบอ้าวจ้า เบิ่งฟ้าโลด พี่น้องเอ้ย ลมก็บ่มี แดดก็บ่มีจ้า มีแต่ความอบอ้าวเท่านั้น ยายทองอยู่ในป่ายางนาจ้านี่ ป่ายางนาของยายทองนี่จ้า ท่วมหัวแล้วจ้า เป็นป่ายางนาน้อยเนาะจ้า ท่วมหัวแล้ว ยายทองสินำเชื้อเห็ดระโงก เพื่อนๆ เอาเชื้อเห็ดระโงกมาใส่จ้า มันจะเป็นเห็ดระโงกรวมกัน เป็นเห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาวเนาะจ้า เพิ่นเฮ็ดรวมกัน ยายทองได้ซื้อหัวเชื้อมาจากผู้เพิ่นมีป่ายาง ผู้เพิ่นมีป่าเห็ดจังซี้แหมจ้า ยายทองสิเอามาใส่อั่นป่าของยายทอง หัวเชื้อยายทองสิเอามาขยายเฮ็ดแนวนี้จ้า บ่เป็นน้ำ ยายทองบ่เอาเป็นน้ำนะจ้า ยายทองสิเอาเป็นตอนแบบนี้ ยายทองเอามาใส่นำเหมือนเหง้ายางนา เพื่อนๆ เอามาใส่นำเหง้ายางนาจังซี้แหมจ้า เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ มันอาจจะเป็นปุ๋ยไปนำได้จังซี้แหมจ้า ต้นยางนากำลังสิงามจ้า ต้นยางนาได้ 2 ปีกว่าจ้า ยายทองสิมาใส่แนวนี้เพื่อน นี่ใส่แนวนี้ บัดนี้เฮาก็เอาดินถมไว้เนาะจ้า เฮาก็สิเอาดินถมไว้ ลองเบิ่ง คันบ่ลองมันก็บ่รู้เพื่อน คันบ่ลองบ่รู้เนาะจ้า พิสูจน์เบิ่ง อันใดเฮาบ่เคยเฮ็ดบ่เคยฮู้ เฮาก็ทดลองเบิ่ง ทดสอบเบิ่งจ้า นี่ ต้นยางนายายทองก็ทรงสิงามอยู่เพื่อน ทรงสิงามอยู่ แตกแขนงดีดีจ้า แตกแขนงดี แตกยอดดีอยู่ ก็ท่วมหัวแล้วจ้า ท่วมหัวแล้ว แล้วก็สิมีอีกป่าหนึ่งถัดไปพู้น ก็ป่าใหญ่อยู่เด้เพื่อน ป่าใหญ่อยู่จ้า มีอีกป่าหนึ่งได้ 4 ปีกว่าแล้วจ้า 4 ปีกว่าแล้ว ป่านั่นอยู่ไกลพู้น อยู่ในสวนยางพาราเนาะจ้า ยายทองปลูกไว้นำร่องยางพารา บัดนี้เฮาใส่เชื้อเห็ดแบบนี้แล้วเพื่อนๆ เฮาก็เอาดินกลบไว้เด้อจ้า บ่อนปล่อยไว้นี่ เอาดินกลบไว้ พิสูจน์เบิ่งเนาะจ้าเนาะ คันบ่ตายหนีจากกะสิเห็นอยู่ดอก ว่ามันเกิดบ่เกิด ลองเบิ่ง คันเฮาตายหนีจากกะ ลูกหลานเฮากะไว้ให้ลูกให้หลานดูแลต่อไปเพื่อน นี่ ยายทองก็จะดินกลบไว้แนวนี้แหละจ้า ก้นหลุมแล้วก็เอาเชื้อเห็ดลงไป ก็เอาดินกลบไว้เพื่อนๆ อันนี้คือเชื้อเห็ดจ้า อันนี้คือเชื้อเห็ดของยายทอง เชื้อเห็ดระโงก เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาวรวมกันอยู่นี่นี่จ้า